ปาโมดจะทำลายกำแพงของสืบสกุลได้หรือเปล่านะครับ drop ใหญ่ไม่ใช่ปัญหา drop เล็กไม่ใช่ปัญหากระโดดลอยข้ามไปสวยๆ แล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับที่ ramp สุดท้าย ตอนนี้เดี๋ยวจะใช้วิทยุรายงานนะครับว่าเวลาที่ทำได้เท่าไหร่ ผมคิดว่าแกจะทำให้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็โดดให้ลอยให้รู้นะครับโอ้โห โดดให้ดูเลยนะครับก็บอกว่าสุขจัญญาสองพี่น้องนี่ในเอเชียดาวฮิลนี่บอกได้เลยว่าขั้นคล้ามนะครับสองคนที่มานี่แบบหนาวนะครับ เอาละครับเส้นชัย หันมาที่แล้วแต่รอบชิงนี่โอ้โหโดดลงไปถึง1 นาที 47นี่นะครับรุ่นนี้ต้องโดดให้ดูให้หมดนะครับ เดี๋ยวรถจะมีปัญหานะครับถ่ายไม่ได้อาจจะเปลี่ยนนะครับ กระโดดมาได้สวยงาม ข้ามถนนมาแล้วเนินสุดท้าย
เมธาสิทธิ์ บุญเสน่ห์จาก LOMOCYCLE ชลบุรี นี่นะครับ
เล็กๆด้วยนะครับโชว์ฟอร์มแชมป์เอเชียและแชมป์ประเทศไทยหลายสมัย ขึ้น ramp สุดท้าย ปึ๊บลงมานะครับสวยๆ1 นาที 59 วินาทีทะลุ 208 ได้หรือไม่โอ้โหโดดมาสวยนะครับ และเวลาที่ทำได้คือ 209 นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเจ้าไอ้ขวาสุดท้ายเวลาอยู่ที่ 208 นะครับโอ้โหวิภาวีก็ทำเวลาได้ดี
ทางตาอากาศเอกหญิงวิภาวีพิธาเดชจากทีมจักรยานสโมสร เข้าไป